มาส่งท้ายกันในข่าวสุดท้ายโอ้โหวันนี้ข่าวสารเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมทางกกต.นะคะเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชนะคะเขตเลือกตั้งที่
ครับ ข่าวเยอะมาก
8 แทนตำแหน่งที่ว่างค่ะเฉพาะอำเภอพิปูนอำเภอฉวางอำเภอช้างกลางอำเภอนาบอนในวันอาทิตย์ที่
ครับ
27 เมษายน
ครับ
2568 นะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่สามารถตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะหากท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันที่ 27 เมษายน 2568 ได้นะคะก็สามารถที่จะแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้ด้วย
นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถแจ้งเหตุได้กรณีที่คนไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้หรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้สายด่วนเลือกตั้งก็มีนะครับ
ค่ะ
1444นะครับโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับตามที่ปรากฏหน้าจอเลยนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ Better Future หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ